สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักกับดีปลีกันนะครับสำหรับต้นดีปลีก็สามารถพบได้กระจายในทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งต้นดีปลีก็จะมีลักษณะเป็นเครือเถา มีรากฝอยออกบริเวณข้อ เพื่อใช้ยึดและใช้พันเลื้อย เถาค่อนข้างเหนียวและแข็ง มีข้อนูน แต่กิ่งก้านสาขามาก ซึ่งใบของต้นดีปลีก็จะมีลักษณะเป็นใบเดี่ยว ใบมีสีเขียวเข้มเป็นมัน ปลายใบแหลม ใบกว้างประมาณ 3-5 เซนติเมตร และยาวประมาณ 7-10 เซนติเมตร สำหรับต้นดีปลีนั้น ผลสดมีสีเขียว เมื่อสุกแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ลักษณะของผลอัดกันแน่นเป็นช่อรูปทรงกระบอก ผลมีความยาว 2-7 เซนติเมตร และมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 5-8 เซนติเมตร ผลของต้นดีปลีเมื่อสุกแก่เต็มที่จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว มีรสเผ็ดร้อน ปกติแล้วนิยมเก็บผลมาใช้เมื่อผลเริ่มเป็นสีน้ำตาล ให้นำมาตากแดดให้แห้งครับ โดยปกติแล้วคนไทยนิยมนำมาเป็นเครื่องเทศแทนพริกและพริกไทยครับ โดยผลอ่อนของดีปลีสามารถใช้รับประทานเป็นผักสดได้ หรือนำผลแก่มาใช้ตำน้ำพริกแทนพริกก็ได้ครับ ผลของดีปลีแห้งมีฤทธิ์เผ็ดร้อน นิยมนำมาเป็นเครื่องเทศในการประกอบอาหาร ใช้ปรุงรสแกงคั่วหรือแกงเผ็ด หรือว่าจะใช้ดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ก็ได้เช่นเดียวกันครับ และนอกจากนี้ผลของดีปลีมีน้ำมันหอมระเหยอยู่นะครับ ซึ่งมีฤทธิ์ในการฆ่าแมลงด้วงงวง หรือด้วงถั่วต่างๆ ได้ครับ ส่วนสรรพคุณทางยาของดีปลีบอกได้เลยนะครับว่ามากเหลือหลาย เป็นพืชสมุนไพรใช้ลดน้ำตาลในเลือด ใช้ในผู้ป่วยโรคเบาหวาน ใช้กำจัดสารพิษ ลดไขมัน แก้อาการไอ ช่วยย่อยอาหาร หรือรักษาอาการปวดฟัน รักษาอาการริดสีดวงทวาร แม้กระทั่งรักษาอาการเจ็บคอก็ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนคำแนะนำในการรับประทานดีปลีก็มีนะครับ เราไม่ควรรับประทานดีปลีมากจนเกินไปนะครับ เพราะอาจจะทำให้กระเพาะอักเสบ แสบทวารเวลาขับถ่ายได้ และงดใช้สำหรับหญิงตั้งครรภ์นะครับ ห้ามรับประทานดีปลีเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้แท้งบุตรได้ อย่าลืมหามาปลูกติดบ้านไว้สักต้นนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการทำเกษตรนะครับ